ครับ True Vision นะครับก็เป็นองค์กรเอกชนนะครับ เป็นผู้นำในด้านให้บริการเกี่ยวกับด้านโทรทัศน์นะครับ อยู่อาคารทิปโก้นะครับ ตรงพระรามหกครับ ส่วนที่ผมทำเนี่ยอยู่ที่ชั้นสิบนะครับ ก็มีหลายช่องนะครับ มี True Movie Hit True Excite True Series อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เออพี่ๆครับเป็นกันเองมากครับ ก็สอนงานไม่ว่าจะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็บรรยากาศสนุกสนานครับเป็นกันเองแบบว่าอยู่แล้วไม่อึดอัดครับผมดีต่อใจมากครับ ก็จะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ไว้เลือก footage นะครับ ก็จะเป็นเลือก footage มาตัดต่อนะครับ แล้วก็คิดสคริปต์คิดบท voice เสียงนะครับ voice over แล้วก็เอามา mix รวมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยครับ ทำเป็นโปร promo นะครับ ก็คือเป็นโปรโมทการ์ตูนสองเรื่องนะครับ แล้วก็มีโปรโมทหนังหนึ่งเรื่องนะครับ โปรโมทการ์ตูนก็จะเป็นเอ่อ Curious George ปีเจ็ดนะครับ อยู่ช่อง True Spark Play นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Clifford นะครับ The Big Red Dog นะครับ ก็อยู่ในช่อง True Spark Play เหมือนกันนะครับ ส่วนเอ่อ Movie นี่จะเป็น First Night นะครับ ออกอากาศช่อง True Movie Hit ครับผม เอ่อลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่พี่ที่พี่เขาได้ทำนะครับ ก็คือคิดบทเอง คิดสคริปต์เอง เลือก footage เอง แล้วก็มาตัดรวมกัน แล้วก็ไป mix เสียงนะครับผมประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นทางด้านเกี่ยวกับการคิดนะครับ เพราะว่าเอ่อเราเข้าไปเนี่ยเรายังไม่เคยยังไม่เคยทำงานเต็มตัวนะครับ ก็จะมีปัญหาด้านการการคิดสคริปต์นะครับ แล้วก็การใช้โปรแกรมนะครับ เพราะว่าการตัดต่อนะครับ บางบางอย่างก็ลืมนะครับ บางอย่างก็ใช้ไม่เป็นก็ต้องเรียนรู้เพิ่มจากพี่เขานะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่เราต้องเลือก footage นะครับ เพราะว่าพี่เขามีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ที่รองรับ ตอนแรกไปยังใช้ไม่เป็นยังไม่รู้อะไรเงี้ย พี่เขาก็ต้องคอยสอนคอยบอก ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพี่เขาเป็นกันเองมาก แบบว่าอบอุ่นครับเขาคอยสอนคอยแนะนำอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยทำให้ปรับตัวกับพี่เขาได้ง่ายขึ้นกล้าคุยกล้าถาม ส่วนเรื่องการเดินทางครับผมอ่าส่วนตัวผม ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรทางด้านนี้ แต่ว่าก็ต้องตื่นให้ทันเวลาครับ เพื่อที่จะเข้างานให้ตรงเวลา ผมก็อยากให้อาจารย์เนี่ยเน้นไปทางด้านปฏิบัตินะครับ เพราะว่าทฤษฎีส่วนน้อยครับที่ที่ที่จะได้ใช้ เพราะว่าอ่าไม่ไม่ค่อยมีทฤษฎีที่เรียนมาสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางตัดต่อปฏิบัติมากกว่า แล้วก็อ่า Premiere Pro Photoshop อะไรครับได้ได้ใช้แน่นอนครับอันนี้ก็เลยอยากให้อาจารย์เน้นไปทางปฏิบัติซะส่วนใหญ่ครับผม ก็อยากให้น้องๆตั้งใจนะครับเอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก็ให้เตรียมตัวให้พร้อมตั้งใจแล้วก็ไม่เราไม่รู้อะไรเราก็ถามพี่ๆเขานะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็คือพี่เขาเนี่ยคอยแนะนำเราได้ทุกเรื่องอยู่แล้วครับ เราเป็นนักศึกษาฝึกงาน ไม่ต้องไปคิดมากอะไรนะครับ เพราะอยากรู้อะไรก็ถามพี่เขาได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็ ถ้าสนใจที่จะฝึกงานที่ทูนะครับ ก็ไปติดต่อได้นะครับที่ อาคารทิปโก้นะครับ พระรามหกนะครับ